เพื่อไป มองขึ้นต่อยได้ขึ้นมองขึ้นมองขึ้น ผมก็แทงกันอยู่ผมก็แทงกันอยู่ขึ้นเลยขึ้นเลยผมก็แทงกันอยู่ไม่มีแรงไม่มีแรงผมก็แทงกันอยู่ผมก็แทงกันอยู่สลับถอยมาสลับถอยมาทำบอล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 นับสามมาสามสองดันกลับมาดันกลับมาขึ้นดันกลับมาขึ้นเพื่อนเอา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 ไปไหน ดันกลับมาดันกลับมาขึ้นดันกลับมาขึ้นเพื่อนดันกลับมาขึ้นขึ้นทีหนึ่งขึ้นทีหนึ่งขึ้นทีหนึ่งเฮ้ย ไอ้ยี่บอกอะไรวะถอยกลับมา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 เพื่อนถอยกลับมาถอยกลับมาถอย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 มายืนถอยมายืนถอยมายืน
ได้แล้วได้แล้ว
เออไปไปดัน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 ออกมาดันออกดันออกเคลียร์ดันออกมาเลยดันออกมา
คนข้ามฝั่ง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 
ด้วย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 พี่บอกแล้วมาดันออกมาเพื่อนดันออกมาเตรียมของพร้อมเตรียมของพร้อมเตรียมของพร้อมวิ่งเลยวิ่งไถออกไปเลยวิ่งไถออกไปเลย
ออกมาไล่ออกมาไล่ออกมาไล่เรายังไง
วิ่งไถออกไปเลยเพื่อนวิ่งออกไปไล่วิ่งออกไปไล่สวยวิ่งออกไปไล่วิ่งออกไปเลย ไหนยิงคนนึงไหนไอ้แป๊กแป๊กคุมแป๊กคุมไว้ไถมาเอาเชี่ยไถออกมาดิเพื่อนเพื่อนไปหาหมดแล้วไถออกมา
ไหลไหลหมดเลย
ถอยออกมาดิบอกให้ถอยออกมาถอยออกมาเลยเชี่ยเลย กลับมาตามกลับมาตามกลับมาตามกลับมาหินนี่ตามกลับมาตามกลับมาตามกลับมา
ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนยืนยืนเล่นไม่เป็นไรมองโดดเข้าไปสองตัวไม่เป็นไรนับสามวิ่งวิ่งมามาถอยกลับมาเกียร์เกียร์ได้ยังดันกลับมาเพื่อนดันกลับมาไม่ไม่ถอยแล้วดันมาดันมาดันมาขอโทษมั่วเลย ไม่มีรีคอย ไม่เป็นไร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 ยืนยืนยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนทำบอลก่อนทำบอลนับสามสองต่อยต่อยทีนึงต่อยทีนึง ต่อยทีนึงต่อยทีนึงก็ถอยกลับมาต่อยทีนึงก็อยู่ของขวานี่ต่อยต่อยอยู่ของขวาให้ถอยไว้ไว้เดินมา
ไหนเยอะไหน
ทำบอลทำบอลตะกี้รัวๆแต่ตะกี้แต่แจ๋เลยตะกี้รัวๆ ไปทำบอลทำบอลทำบอลนับสามสองขึ้นต่อยเสกหน้ายังม่วงอยู่เลยนิดหน่อย ลงมาลงมายืนยืนไม่ไปไหนแล้วยืนเลยมึงยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ดันกลับมาข้างหลังดันขึ้นมาข้างหลังดันขึ้นมาข้างหลังดันขึ้นมาเพื่อนข้างหลังดันขึ้นมาเพื่อนยกแกนเลยแกนเลยเอาดันขึ้นมา
มามา
ที่หลังที่หมดดันมาดันมาดันมา
ดูบอลเยอะ
ไปกันไปกันไป
ยกแล้วยกแล้วเฮ้ยมันมีเศษตัวนึงเนี่ย เขียนให้หมดเพื่อนเขียนให้หมดเร็ว
ท้ายก่อนไหนสุดท้ายก่อนฝั่งมันสองตัวข้างบน
ๆวิปวดออกไปวิปวดออกไปวิปวดไปเรื่อยวิปวดไปเรื่อยหน้าหวานวิปวดไปเรื่อยเลย
เล็กอยู่สองตัวเลยเล็กแล้วต่อยได้หมดต่อยได้หมด
หมอเปิดตัวหมอเปิดตัวหมอ
ติดตายหมดติดตายหมดติดตายหมด
นั่นแหละไปต่อยที่ออกไปที่ออกมาที่เหลือ
เฮ้ยที่เหลือมา กูบอกว่าที่เหลือมาปล่อยพ้องเคลียร์ไปที่เหลือออกมาก่อนไอ้บูมมาต่อยง่ายดิ เห็นเสกดำตัวนึงป่ะ
แล้วแล้วแล้วต่อย
ติดตายหมดติดตายหมด
เสกเข้าไปตัวนึงเห็นเปล่า มองด้วยตัวนึงมองด้วยตัวนึงเสกตัวนึงเนี่ยมองเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยต่อย เออมันอยู่ที่เดิม
เอบีนะครับเอบี
หน้านี่ไม่ค่อยถอนตัวเลยนะ
แซนอยู่ฮะแซนเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
ขอเพชรหน่อยดิ
ใครใครมีกล่องไว้บ้างอะทิ้งกล่องไว้ให้หน่อยไว้ทั้งหมดอะ
เร็วนะ
ทิ้งกล่องไว้
ไม่ได้ มึงโยนได้ไหม
โยนไม่ได้
โยนไม่ได้ขอเดียวให้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนขอเพชร
พีทีประกบพีที
กดพีชหน่อยกดพีชเอากดพีชเอากดพีชให้เพื่อนเอากดพีชกดพีช ขอเบสหน่อยยังไงก็ได้ขอเบสทีนึง
เอาเอาไว้เอาเอาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ไว้
ไอ้หน้าหวาไฟวงไฟวออย่าขาดเพื่อน
เอาถือถือ
อันเตอร์อยู่เปล่าอันเตอร์อยู่เปล่า
ผมเตอร์อยู่เปล่าตรงไอ้นี่กัน
ไปไปบอลไปบอลไปบอลรัวไปบอลรัวเอาไปแล้วไปบอลรัวตัดอะไรไปบอลรัวตัดให้เล่ไปไปบอลอัดอย่างเดียวแล้วไฟบอลอัดอย่างเดียวเลย หมดแล้วหมดแล้วบอลขึ้นบอลขึ้นต่อยบอลขึ้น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 ต่อยบอลขึ้นต่อยไหวหมดแล้วหมดแล้วทำบอลไปทำบอลไปทำบอลไปไม่เป็นไรเฮ้ยขอโวยหน่อยดิเฮ้ยโวยกูขาดได้ไงอ่ะ มันหมดแล้วนะตัดให้หน่อยใครก็ได้ตัดให้หน่อย ตัดหน่อยตัดหน่อยแป๊บใครก็ได้ไอ้ชาลาไอ้บอลใครก็ได้ตัดปากตรงข้ามกูทีนี้
เล็กไหนอยู่กลางตรงอ่ะในกลางตรงสองตัว
ลงไปลงไปลงไปดันลงไปดันลงไปดันลงมาข้างหลังดันลงมาข้างหลังดันลงมาขอให้หน่อยเพื่อนข้างหลังดันลงมานี่เยอะนี่เยอะนี่เยอะข้างหลังดันลงมาดันลงมาดันลงมาเพื่อนข้างหลังดันลงมา
ขยับไล่โบด้านซ้ายได้แล้ว
ไหนเดินไหนเดินขยับเลยไหนเดินขยับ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 
ได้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 กำลังไปกำลังไปกำลังไป
สวยสวยไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ต้องออกกลับมายืนที่เดิมแลนทีนึง
เอพีนะครับ
เล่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 
เอพีนะครับ
แป๊บนึงเว้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับครับครับพูดเลย
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ปล่อยนั้นไม่ตายพี่
ไม่ไม่มีคนอะไรนะ
ไม่มีใครมาพุ่งขึ้นมา
อ๋อไม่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 มีเจมส์ไอ้หน้าที่เจมส์เจมส์ดูหน่อยเจมส์ดูหน่อยเจมส์ดูหน่อย เจมส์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 โทษโทษโทษ
จะเกาะซ้าย
ตาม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 
ไปบอลหน้าวัดหน่อยไปบอลหน้าวัดหน่อยบอลหน้าวัดหน่อย
บอลบอลเฮ้ยน้องรอไอ้พีทมารอประกบแจกเกาะอยู่น่ะ
ทานแถบจากด้านบนลงด้านล่างทีครับทานทานแถบจากด้านบนเนี่ยแถบจากที่เรายืนบน
จอสูงจอสูงเข้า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 
ไอ้บอลไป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 ไอ้บอลตัดไอ้บอลตัดไอ้บอลตัดบอลตัดตัดตรงข้ามบอลตัดตัดตรงข้ามที่เหลือขึ้นต่อยมองขึ้นต่อยได้มองขึ้นต่อยได้ขึ้นเลยขึ้นเลยตัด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 ไปตัดไปทำไมทำไมมันไม่ตัดวะตัดหน่อยตัดหน่อยเพื่อนตัดหน่อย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 ตัดฝั่งตรงข้ามไปเลยผมอยากเออตัดไปเลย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 ไหวขึ้นต่อยขึ้นต่อยได้เพื่อนขึ้นต่อยได้ตัดสามสองตัดมาตัดหลังมาตัดหลังมายืนตัดหลังมายืนตัดหลังมายืนทำบอลก่อนตัดหลังมายืนเตะหน้าตัวนึงต้องต่อยเตะหน้าตัวนึงต้องต่อยต้องตาย ขอบคุณด้วยดิ ไป
เกี่ยวหัวโดดเลยนะ
ดันกลับมาดันกลับมาดันกลับมาดันตามหลังมา
ขยับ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 
ขยับมาขยับหลังมาเพื่อนขยับหลังมาขยับหลังมาเดินมาเดินหลังมาก่อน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 เดินมาเดินมาเดินมาทำบอลทำบอลนับสามสองเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นมาต่อยเดินขึ้นมาต่อย
ดึงเบ้าดึงเบ้าไม่ดึงไม่ดึง
ไม่ดึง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 เดินขึ้นมาต่อยบอลเดินขึ้นมาต่อยลงเล็กก็เยอะพี่ลงเล็กก็เยอะต่อย
ลกเล็กเล็กอยู่เล็กอยู่
ไปไปเอาเหี้ยเหี้ยแรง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 แตกแรงแตกแรงแตกขอโทษหน่อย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 ไม่เป็นไรยืนยืนยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่
ต่อยได้ทิ้งหน่อยสองตัว
เล่นอยู่บาดบาดบาดซ้ายบาดซ้ายเตะซ้ายบาดซ้ายต่อยต่อย ทัวทัวเนี่ยเออตายตายตาย
เก็บแกดิหมดเก็บแกตัวนึงอ่ะแล้วปิดแลนไปเลย
ไปขวามือ
อยู่พี่พี่มันคอเห็น
ไม่คอไม่คอไม่คอ ดูอยู่ดูอยู่
หมดแล้ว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 
แลนปิดแลนปิดแลน
คอมุมมุมท้ายบนมุมท้ายบนมาคออยู่คออยู่
ให้ผมดึงบอกนะไม่ดึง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 ครับ
เฮ้ยมันคอไปแล้ว
ไม่ได้ยินดึงไงเนี่ย
ดึงแล้ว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 
โว้เพื่อนโว้เพื่อนโว้เพื่อน
อยู่ครับอยู่ครับอยู่
โบหน่อยดึงอยู่ดึงอยู่สาม
สองหนึ่งมามามา
เล่นเล่นลงเล่นลงเล่นลงไปลงไปลงมาลงมาลงมาแล้วกดลงมาแล้วกดลงมาแล้วกดมาเซฟไปแบ็คเซฟไปแบ็คเซฟเห็นไปที่เหลือลงมาเล่นลงเล่นยกแรงเลยยกแรงยกแรงแล้วช่วยกันดิ
ยกแรงคนนึงยกแรงคน
ยกแรงเลยข้างล่างอ่ะเออลงกดลงกดยกแรงยกแรงเล่นยกแรงเล่นเซฟไว้เซฟผิดไว้เซฟผิดไว้ที่เหลือที่เหลือยืนล่างที่เหลือยืนล่างต่อยในโดนต่อยในโดนทำบอลขึ้นต่อยทำบอลขึ้นต่อยข้างบนต่อยในโดนทำบอลขึ้นต่อยไม่เป็นไรวิวิวิปวดออกไปวิปวดออกไปวิปวดไปเวทไล่เลยหันแถบไปเวทไล่ไม่ต้องยืนอะไรลง ต่อยวิในโดน
ฟังเพื่อนหน่อยดิแลนครับก่อนมันมากขึ้นอยู่
เอาต่อย
เลี้ยวมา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 
ออกมาออกไปออกไปออกไปไป บอลบอล
มองต่อย
บอลดีแล้วต่อย เฮ้ยออกแล้วเฮ้ยกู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 ขอบูหน่อยดิกูขอบูหน่อยดิเฮ้ยเสกเสกเสกใครมีขอบูหน่อย
ฟังกูเว้ยมองอ่ะออกไปเอาเพื่อนเว้ยกูกับไว้
ขอขอขอไว้ด้วยนะขอไว้ด้วยนะ
นี่กันนะ
ไว้เอาไว้เอาไว้ตั้งห้องเลยเอาไว้เอาไว้
เฮ้ยเอาแล้ว
โดนทุกอย่างเลยต้องเร็ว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 
บูกูเหลือสิบหกเมตรเองนะ
มองให้มองออกไปเอาให้มองออกไป
อ๋อโอเค
นี่มันมันมีอยู่แล้วมันต้องเร็ว
เอบีวีครับเอบีวีครับเอบีวีครับ
เฮ้ยเพื่อนมายืนโซนพร้อมแล้วมายืนโซนก่อนพร้อมแล้วมายืนก่อน
ผมมีดึงประมาณห้าแปด
โอเคโอเคโอเคมีไหนตัวนึงนะ
เราแค่นั้นแหละ
คนนึงคนนึง
ยัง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 รวม
ไว้ต่อยเล็กนี่ลงเล็กต่อย
แล้ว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 ต่อยเลย
เดี๋ยวเองเดี๋ยวเองทำที่อะไรกันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจัดการเองไปเลยมองให้หมดเลยไปให้หมดเลยกูขอคนเดียวมองไปให้หมดเลยกูขอคนเดียวไปเลย
พี่หน่อยขอพี่หน่อยที่รออยู่ที่เหลือซ้อนฝัดผมมาที่เหลือซ้อนฝัดผมมากูกูซ้อนฝัดผมมาให้หมดเตะเสิร์ฟเชลล่ามาซ้อนฝัดให้หมดอาลาดินกวนวิเวทวิเวทซ้อนฝัดมา
เข้าเข้าแล้วเข้าแล้ว
ตัดให้หน่อยตัดให้หน่อยลงไปตัดตัดให้หน่อยตัดให้หน่อย
ต่อยเลยไหนอ่ะ
เอที
ขึ้นต่อยขึ้นต่อยต่อยเพื่อนขึ้นต่อยหมัดหนึ่งมองขึ้นต่อยหมัดหนึ่งมองขึ้นต่อยหมัดหนึ่งถอยไปไหนกันวะ
ขึ้นเลยผมยืนดูดลูกบอลไม่อยู่ขึ้นเลย
เอาดีเอาดี
ขอโวหน่อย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 ขึ้นโวหน่อยขึ้นโวหน่อยเพื่อนบอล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 ถอยขวามาถอยขวาหลังมาเลยถอยขวาหลังมาเลยถอยขวาหลังมาถอยถอยมาถอยมาถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีกอมอนต่อยในดงเนี่ย
เลยเลย
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนปล่อยมันยืนซ้ายยืนซ้ายยืนซ้ายปล่อยไปเดินเคลียร์ที่เหลือเคลียร์อย่างเดียวแกไม่โดนต่อยแกไม่โดนต่อยที่ตัดแลนแล้วเซฟไอ้แกไปช่วยตัดแลนแกไปช่วยตัดแลนตัดแลนเซฟเออที่เหลือที่เหลือดันออกที่เหลือดันออกมาที่เหลือดันออกมามาต่อยมาต่อย
สองสองสอง
ตัดแลนนี่ตัดแลนตรงกูได้ไม่คนตัดแลนหรอวะ
ตัดแลนน้อย
ต่อยพี่ดิ
จับตัวรับให้อยู่จับตัวรับ
ไอ้ฮันเตอร์แถบหน่อยฮันเตอร์ฮันเตอร์แถบหน่อยมึงแถบหนักเลยไอ้เหี้ยคนเราแถบหนักเลย
ตายตาย
ไอ้วัวต่อยเล็บวัว
แทนอยู่แทนอยู่แทนอยู่เอาเล่นออกเอาเล่นออก
หินหน่อยต่อยหินหน่อยต่อยหินหน่อย
ไม่มีอะไรแล้ว
เล็กเล็กหน่อยเล็กหน่อยเล็กหน่อย
ดันออกดันออกไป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 วิเวทดันออกไปปล่อยมองเคียงอย่างเดียวดันออกมาที่เหลือดันออกมาปล่อยมองเคียงอย่างเดียวไอ้เสกมีสองคนคุมหินแล้วคุมไป
มันมีมองอยู่พี่มันมีมองอยู่
เล็กอยู่เล็กอยู่
มีมีมองอยู่มี
นิดอยู่นิดอยู่มองไอ้ดงเนี่ยมองไอ้ดงนิดอยู่
หมดแล้วหมดแล้วไปเลยไปเลยไปแลนหน่อยแลน
ไหนตัวนึงไหนตัวนึงเล็กอยู่ไหนตัวเล็กอยู่
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ไอ้มีมองขวาตัวนึงมองขวาตัวนึงเพื่อนมองบนมองบนขวาตัวนึงมองซ้ายตัวนึงดับแล้วดับแล้วดับแล้วเติมไปแถบหน้าดิฟุกฟุกไปแถบหน้าฟุกไปแถบหน้า
มองตัวซิตี้พีมีตัว
เอบีวิเวทนะครับเอบีวิเวทเอ็ม
ฟุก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 แถบสองเลยแถบสองแถบสองเลยเข้าไปแล้ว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 
โดดโดดโดด
ไอ้โว้โว้โว้โดดไปเลย
ยื้อไว้ยื้อไว้อีกหนึ่งนาทีผมมีพอ
ลงไปต่อยลงไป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 แล้วสองลงไปต่อยบาดคนเดียวบาดคนเด่นเลยเฮียลงไปต่อยหน่อย
หัวโดดอยู่มุมหัวโดด
ไม่มีแล้ว
แล้วทำไมไม่ตกแรงอยู่ข้างหลังวะเฮียกูยืนข้างหน้าไปยืนหลัง
เล่นก่อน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 
ลงมา
เล่นก่อนมาเล่นก่อนมาเล่นต่อยเล่นต่อย
บีบลงมาบีบลงมาอีก
ขวาไป
เออเล่นไปต่อยตรงนั้นแล้วนับสามสองลงมาต่อยอีกลงมา
ต่อยตัวต่อยตัวต่อยตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแลนมันไม่มีเลยมันตัดแลนอยู่แลนมันไม่ขึ้นเลยเพื่อนมันไม่มีแลนไม่มีอะไรเลยต่อยเลยอยู่นี่อยู่นี่ตอนอยู่กูตอนอยู่กูกูในดงกูในดงกูในดงหลังสองตัว
ต่อยกูทิ้งไปเลยต่อยกูทิ้งไปเลย
ต่อยกูทิ้งไปบอกต่อยกูทิ้งไปต่อยเสกทิ้งไป
ดึงไหมดึงไหมหนึ่ง
ยัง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 อะไรต่อยก่อนนี่มันไม่ทันแล้ว
ต่อยกูที่หินต่อยกูที่หิน
นี่เลยเออไปเลยผมไม่
โดดไปหินไปแล้ว
ไปหินคนนึงหัวไปหินคนนึงกลัวไปหินคนนึงอยู่หิน
เอบีนะครับเอบีวินะครับเอบี
ไปหินไปหินหนึ่ง
ดึงดึงดึงเลยเราดึงเลยเราดึงเลยเราดึงเลย
ดึงเลย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วจะหมด
ดึงเลยดึงเลยเหมือนเดิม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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลงดิลงดิลง
ไหนไหน
มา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 แล้วสามสอง
ยกแลน
ยกไปเล่นสาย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 
ยกเล่นดิยกเล่นนึง
ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยเคลียร์แลนหน่อยเคลียร์แลนหน่อยเคลียร์แลนอีกหน่อยเพื่อน
เซฟ ตี้เซฟตี้หายไปไหนเซฟตี้หายไปไหน
อยู่เทปอยู่
เคลียร์แลนอีกหน่อยเคลียร์แลนอีกหน่อยที่เหลือเล่นเพื่อนที่เหลือเล่นที่เหลือเล่นที่เหลือเล่นไม่มีไร
จบจบจบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับ
ไม่ด่านะไม่ด่าเราไม่ได้ทะเลาะกับเขานะ
เพื่อนเพื่อนผมนั้นอินดี้เพื่อนผม
กระดานะ